เมื่อต้องทำก็ต้องทำให้ถูกต้อง ตาม ความจริง หรือตามสัจธรรม ของคำคำนี้ และไม่เพียงแต่ บางส่วน จะต้องทำให้ถูกต้องจนสมบูรณ์ด้วย ดังนั้นเราควรจะ เข้าใจเรื่องนี้ ให้ครบถ้วนให้เต็มตามความหมายทั้งหมด ตามที่ควรจะทราบและควรจะทำได้อย่างไร ถ้าพูดกันในฐานะที่เป็นสัจธรรม ก็จะพูดได้ว่า การสังคมกันนั้นเป็นสิ่งที่มนุษย์จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ เป็นสิ่งที่ต้องทำ เพื่อความ อยู่เป็นผาสุก มีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปของหมู่มนุษย์นั่นเอง แต่ถ้าพูดในฐานะเป็นธรรมสัจจะ ก็พูดถึงกิริยาอาการที่จะต้องทำ คือทำอย่างไรจึงจะสำเร็จประโยชน์ตามความหมายของคำนั้นๆว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องทำ แล้วก็จะทำอย่างไรจึงจะได้รับผล ตามความมุ่งหมายอันนั้น ในที่นี้ เราจะมองดู ตัวการ คบหาสมาคม หรือการเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันอยู่นี้ ว่ามีความจำเป็น สำหรับมนุษย์เราอย่างไร ข้อนี้ควรจะดูให้ลึกซึ้งลงไป ถึงธรรมชาติ อันสูงสุด เพราะแม้แต่ธรรมชาติอันสูงสุด ก็มีความหมายแห่งการเกี่ยวข้องกัน หรือที่เรียกว่าสังคมกัน คือเป็นไปด้วยกันหรือมาด้วยกันตามความหมายของคำนั้นๆ ที่ว่าธรรมชาติอันสูงสุดนี้ก็อยากจะให้ดูให้ดี ถึงส่วนใหญ่ที่สุดก่อน ที่เรียกกันว่าระบบจักรวาล หนึ่งหนึ่ง ซึ่งมี ดวงอาทิตย์ เป็นประธาน แล้วก็มี ดวง ดาวฤกษ์ต่างๆ แวดล้อมดวงอาทิตย์อยู่ ดาวเคราะห์ต่างๆแวดล้อมดวงอาทิตย์อยู่ เช่นดวงจันทร์หรือโลกนี้ดาวพฤหัสดาวอังคาร ดาวพระพุธดาวอะไรก็ตาม ซึ่งได้อยู่กันเป็นระบบ ไปด้วยกัน ผูกพันกันอยู่ด้วยอำนาจของอะไร ก็เหลือที่จะมองเห็นหรือเข้าใจได้ อย่างง่ายๆจึงได้พูดว่า ด้วยอำนาจความดึงดูด ของกันและกัน มีดวงอาทิตย์นั้นเป็นประธาน ทำให้ดาวเคราะห์เหล่านั้นหมุนอยู่รอบๆดวงอาทิตย์เป็นกลุ่มหนึ่งเหมือนกับครอบครัวหนึ่ง ไม่เคยทอดทิ้งจากกันเลย และยังมีการสัมพันธ์กัน ยิ่งไปกว่านั้นก็คือระหว่างจักรวาล โดยถือว่าสุริยะจักรวาลนี้มีมาก อยู่กัน เป็นระเบียบอย่างนี้จนถึงกับเขียนเป็นแผนที่ ลงไปได้เลย ว่ามีระบบไหน อยู่กันอย่างไร เป็นการสัมพันธ์กันอย่างน่าประหลาด โดยอำนาจของอะไร ก็บอกไม่ได้ ถ้าถือพระเจ้า ก็ต้องบอกว่าโดยอำนาจของพระเจ้า ถ้าถือธรรมชาติ เป็นนักวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าโดยอำนาจของธรรมชาตินั่นเอง ส่วนเราพุทธบริษัทนี้ ก็ถือว่าเป็นไปตามอำนาจของกฎ ของธรรม ที่เรียกว่าอิทัปปัจจยตา เป็นต้น เป็นประธาน ด้วยอำนาจของกฎ อิทัปปัจจยตาทำให้สิ่งทั้งหลายมีอยู่เป็นอยู่และเป็นไป ในลักษณะอย่างนี้ เมื่อมองดูการสังคมหรือสมาคมกัน ของดวงดาวทั้งหลายในสุริยะจักรวาลกลุ่มหนึ่งแล้ว ก็เห็นว่าเป็นของน่าอัศจรรย์เหลือประมาณ มีอำนาจเหลือประมาณ ทำให้มองเห็นได้สืบไปว่าการที่ต้อง สัมพันธ์กันเกี่ยวข้องกันอย่างนี้ เป็น เจตนารมณ์ของธรรมชาติ แม้ว่าจะไม่มีความรู้สึกคิดนึก แต่ก็มีอำนาจอะไรอันหนึ่งซึ่งทำให้เกี่ยวข้องกันสัมพันธ์กัน ในลักษณะที่เรียกว่าสังคมกัน เป็นอำนาจอันเด็ดขาดของธรรมชาติ ถ้าเราจะหลีกเลี่ยงอำนาจอันนี้ได้อย่างไร สัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในโลก ซึ่งเป็นส่วนน้อยๆ ที่หมุนอยู่รอบดวงอาทิตย์ สังคมกันอยู่กับดวงอาทิตย์ในลักษณะอย่างนี้ เราก็ต้องมีกฎเกณฑ์อันเดียวกันนั้น คือการสังคมกัน เกี่ยวข้องกันในระหว่างสิ่งที่ต้องสังคมกัน ทั้งโดยส่วนใหญ่และโดยส่วนย่อย ทั้งในส่วนภายในและส่วนภายนอก ทั้งโดยทางร่างกายและโดยทางจิตใจ ซึ่งถือเสียได้ว่าเราไม่สามารถจะละเว้นการเกี่ยวข้องกันหรือการสังคมกันนั้นได้ ในชั้นแรกนี้ก็ขอให้ถือว่าการที่ต้องเกี่ยวข้องกันหรือสังคมกันนั้นเป็นกฎของธรรมชาติอันเด็ดขาด ซึ่งไม่มีใครจะหลีกเลี่ยงได้ จึงได้แต่ จะตั้งหน้าศึกษาให้มีความรู้ความเข้าใจ ให้สำเร็จประโยชน์ในส่วนที่เป็นธรรมสัจจะคือจะสังคมกันได้อย่างไร ต่อไป